สวัสดีค่ะทุกคน ดูเถอะวันนี้จะพามาดูอะไร แม่ทำจนเมื่อวันเมื่อคืน ดึงแปกขาจอย เป็นไงล่ะ อยากได้ไหม อยากได้ไหมก็ไม่บอก
ช่วยใส่ดู
อยากได้สายเกียร์ใหม่ก็ไม่บอก แม่ดูค่ะทุกคน ดึงเมื่อวานนี่ขาดปุด ได้เปลี่ยนไหมแก
เออ
โอ้ อะไรครับเนี่ย
โอ้ย
อะไร เออ ขาดเป็ดปุดเลยเปะ สายอันไหนเนี่ยอันนี้ ทุกคนจะพาไปดูอะไร เดี๋ยวจะพาไปดูอะไร ขาดจอย วะวาบ
นี่นี่ที่มันติดเฮ้ย เอ้าออกไม่ได้
ดึงขาดจอย ดูวะ
มันไปเกี่ยวอะไรขาดวะ
สายอะไรเนี่ยเนี่ย
สายเกียร์
ที่ขาดเมื่อกี้เนี่ยนะ
เออ
เอานี่เด ตรงนี้แล้ววะ แม่นึกว่าอยากได้ไหมก็ไม่บอก ดึงขาดจอย เรียบร้อย ตอนแรกว่า จะไม่เปลี่ยน เมื่อคืนนี่หยอดน้ำมันไว้เมื่อคืน เช้ามา เรียบร้อย
โอ้ดังตับ ว่านี่ดึงหลดกับดึงฝั่งนี้นะ
แม่ ดูว่าทุกคน มันน่าอยากไหมมันน่าอยากไหมจักทีไหมล่ะ ตอนแรกว่าจะไม่เปลี่ยน เลยก็ต้องได้เปลี่ยนอีกแหละ
อ๋อพาไปไหนล่ะ ไม่มาดูให้อีกที
โอ้ย เมื่อปี
ทำอยู่คนเดียว
จะให้ใครมาช่วยล่ะครับ ทำเองซ่อมเอง ทำดึงเองก็จะมาโทษใครล่ะ
โทษคนนี้มาดู
ที่นี่จะเสียอีกจักบาทก้าวะ แม่ดูอะ
เรียกเสียไหมล่ะ
ตอนแรก ตอนแรกไม่ต้องเปลี่ยนดอกค่ะ หวัดดี
โอ้ย
พอ ตอนเช้ามาปุ๊บ ดึงขาดจอย อยากได้ของใหม่
โอ้สายมันตายเนาะ
มันนานแล้วเนาะ ดูทั่วทุกคนที่พามาดูหลักฐาน นี่ ว่าได้ของใหม่จอย
ไอ้ของใหม่ไงมีตังค์ซื้อเลย กระต่ายยังไม่มีเงินซื้อเลย
กระตังอะไรไม่มีเงินซื้อ
กระตังไม่มีซื้อเลยวิ่งงานยังงานเงินยังไม่ออก
เงินยังไม่ออก ทำไงทีเนี่ย
เบื่อเขาเกย์ดิ
เบิกเท่าแกเท่าแกอยู่ไหนล่ะ เนาะทุกคน น่าอยากหรือเปล่า อันนี้เครื่อง เครื่องร้อยสิบสี่
สิบห้า
เฮ้ยไม่ใช่ร้อยสิบห้าโอ
มั้ว
ยเล่นมุกเนาะนิดนึง เครื่องร้อยสิบห้า อันนี้ไปทำ
เอ็มบีอาร์ ซี บี ดี หนึ่ง
เออ อันนี้ไปทำ
ปวดเลงเลย
อันนี้ไปทำมาแล้วทำเครื่องมาใหม่ เครื่อง
ฟิตมา
ไปฟีดมาแล้วทำมาแล้วสามปียัง น้ำมันยังไม่ยืมเลยด้วย
ยกที่หนึ่ง
เริ่มได้ รถอาจจะเก่าแต่ยังเก่านะจ๊ะ รถอันนี้เราออกมาจากปีแล้วเหรอ
สี่
สี่ปี สี่ปีนี่
ปีนี้ปีที่สี่ใช่ไหม
ทำมาจากปีละทำมาสองปีแล้วเนาะ
อืมทำเครื่องมาสองปี
ทำเครื่องมาสองปีละ
สามปีปีนี้ปีที่สาม
ช่วยทำมาหากินมานานแล้วคันเนี่ย แม่
โอ้เตือนใหม่เลย
ดูทั่วทุกคน ที่ให้พูดยังไง
คนมันแรงคนมันแรง
แม่ดึงขาดปุดยังวะ โอ้อย่างพอได้ โอ้โอ้โอ้